กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เจอกันในเกม แอสการ์ดนะของค่าย PG กันนะครับผมวันนี้เรามีงบอยู่5ลุยนะ5ลุยบาท 500 บาทก็ขอเล่นนะเป็น10 บาทไปเลยแล้วกันเนาะ เจอกันนะ เกมนี้ก็ไหลดีอยู่เด้อแต่ว่านะคูณก็กระจายอยู่เด้อ เฮ้ยเชื่อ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  เฮ้ยชิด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 โอ้โห อีกแถวหนึ่งยังไง ยังไงยังไง free game เข้ามาแล้วโอ้โหยังไงยังไง12หมุนไปดิครับ อ๋อ เฮ้ย เจต่อเอ้ยมีวายแล้วเอ้ย เป็นไงล่ะ เอายังได้อยู่เอ้ย เฮ้ยคูณ20โอ้โหโคตรเอาอ่ะ โอ้ย แจ๋ว เฮ้ยอย่างเงียบเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงให้กูทีเดียวหรือเปล่า ไอ้สัสขอจิ้มโอ้โหเหี้ย เออ ค่อยโล่งมา มา เอไหมโอ้โห อย่าบอกนะเอออย่าบอกนะ เอ้ยอย่าบอกนะ เออ มา โอ้ย51 บาท เรียบร้อย323 บาท กับฟรีเกมเมื่อกี้นะ อ๋อ สู้กันต่อไป อย่าย่อท้อนะครับทุกคนกับการละเล่น การเล่นมีได้มีเสียก็ การลงทุนอะนะย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดวิจารณาในการลงทุนมาสองช่องนี้ยังไงก็หวานเจี๊ยบไปดิครับฮึบ เอา100 กว่าเอาวายต่อเอ้ย70 กว่าเอา เอ้ย120มีอีกไหม346 บาทนะ พันกว่าแล้วพี่น้องกำไรเท่าตัวแล้ว พันแล้วเฮ้ยวายอย่างนี้มา200วายไหมเฮ้ยลุ้น free spin ยังไง ยังไง มาไหม มาไหมมาเหอะโอ้โหไม่มา
กูนึกว่าเจ๋ง
ไม่เป็นไรอีก300เป็นไงล่ะครับ อีก300ครับ เอ้ยยังได้อยู่10 K ต่อ Y 2ช่องนี้ก็เต็มดิ เฟี้ยวไปดิ280 295 บาทเฟี้ยวไปดิครับ 1,600แล้วนะพี่น้องพี่น้อง
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
ยังไงครับพี่น้อง ยังไงครับมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว ยังไงต่อ มีไหมไม่ขู่กี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6แล้วมาตัวที่7ไป 16 หมุน6ตัว โคตรบ้าไอ้สัตว์6ตัว scatter เข้าอ่ะเอา มันลุยกันดีกว่า16หมุนก็ชิวๆไปนะ
ว้าว
ชิวๆไป ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเอาแต่เกมนี้ถ้าคูณมันค้างนะแม่งโคตรโกงเลยถ้า free spin เนี่ย free game ทีคูณค้างเนี่ยโหโคตรโกง เนี่ย แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว10มาโอ้โหไม่เป็นไร10มา10มาโอ้ย10ไม่มา292 บาทแล้วกับอีก10หมุนนะเราเหลืออีก10หมุน
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
เฮ้ย โอ้โอเค ฮึบ เงียบดิพี่ โอ้โห เออ ค่อยใครแน่นะ10โอ้ยช่อง3 เอาไงผลสุดท้าย เรียบร้อยโอ้ยได้ตั้ง16หมุน เหลือ400ได้มา488เอา ก็อย่าว่าอยู่เด้อก็บวกอยู่ซะเนี่ยก็เดี๋ยว ผมขอเบียด50เลยแล้วกัน นะก่อนลาตามประเพณีของเรา ขอเบียด50สัก10หมุนแล้วกันตอนนี้ก็ได้มา 1,500แล้วกำไร ยาวไปขอ10หมุนวัดดวงหน่อยเช็คดวงเขาเรียกเช็คดวง เช็คดวงหน่อยแล้วกัน10หมุน เออ มา50 บาท โอ้โหไม่ค่อยไหลเอ้ยดอกนี้100 กว่าไหลต่อไปดิมีไหมเอาเจอยู่เว้ย10 10 10 10เอาคิว เออมาดิมาดิ มาดิมาดิ10อ่ะ10เออมาดิมาดิวายต่อแล้วมาดิ หู พันกว่า อุ้ย 3,600โอ้ โหดอกนี้คุ้มคุ้มจัด คุ้มจัด 4,900พี่น้อง โหพี่น้องมาเหอะพี่น้อง วายวายมาเต็ม ต่อ โอ้ เจ ยังไง เอ้ย300ต่อไหมต่อดิ400หวย900หมุนสุดท้าย เรียบร้อยนะครับผม 8,000 บาท หวานเจี๊ยบ นะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะที่สำคัญลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดนี้จ้ะวันนี้ก็ลาไปแล้วเด้อได้มา 8,000 แบบจุกๆนะครับผม บ๊ายบาย